จะมุดลงไปแล้วก็นอนก็คือหันหน้าขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม
พอนอนลงมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าใต้ก้านเบรกนี่ก้านเบรกจะอยู่อันนี้นะฟืบมานี่ ใต้ก้านเบรกมันจะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งดำๆตัวนี้นะครับ ก็คือสวิตช์ของไฟเบรกนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงปลั๊กออก แล้วก็ ดึงเอาตัวสวิตช์นี้ออกมาเช็คดูนะครับผม
ถอดออกมาแล้วหน้าตาสวิตช์จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะ เอาไขควงเนี่ยเล็กๆนะครับ งัดตามช่องนี้นะครับ เพื่อที่จะดึงมันออกมาได้แบบนี้นะครับผม พอดึงมันออกมาได้แล้วเนี่ย จะสังเกตได้ว่า หน้า contact ตรงนี้ครับ แมตรงนี้มันจะมีความสกปรกอยู่ ก็ให้เราเอาโซเนกฉีดหรือว่าเอา มีดคัตเตอร์นะครับคมๆ นะครับ ก็สะกิดสะกิดสะกิดเปิดหน้า contact ให้มันใหม่เพราะว่าบางทีมันอาจจะเจอฝุ่นหรืออะไรเงี้ยมันสกปรกได้เนาะ ก็ทำดูครับไม่ยากเลย แล้วเดี๋ยวเราประกอบกลับที่เดิม แล้วเราก็ไปใส่สวิตช์กลับที่เดิมแล้วเดี๋ยวลองไปเหยียบเบรกกันว่าหายไหมนะ